โอเค สวัสดีครับ ผม Toy Kitsada ครับ ก็มากันในสไตล์แบบนี้อีกแล้วนะ ตอนนี้ผมจัดไฟสองข้างนะทุกคน ก็จะมีไฟที่เป็น Ulanzi อยู่ฝั่งนี้นะครับ สี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี อยู่ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งกำลังน้อยกว่านะครับทุกคน เอ่อ Ulanzi ฝั่งนี้ใส่ตัวกระจายแสงด้วยนะครับ ก็จะ ยิงอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมมีมองฝั่งนี้หน่อยก็ขออภัยนะครับ ตอนนี้ผมจอต่อจอมาฝั่งนี้เด้อ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามมองฝั่งนี้นะครับในขั้นตอนการ อธิบายนะครับ ไม่ใช่อธิบายดิ วันนี้ต้องมาเป็นกึ่งๆรีวิวนะครับ ผมจะมาพูดถึงน้ำหอมที่ผมใช้ดีกว่า การเป็นช่างภาพเนี่ยทุกคนเชื่อไหมว่า เอ่อมีช่างภาพจำนวนไม่น้อยเลยนะครับ ทั้งรุ่นน้องผมรุ่นพี่ผมบางคนนะครับ ก็จะมี นางแบบส่วนมากเลยนะครับ ที่เข้ามาคุยกับผมในเรื่องของน้ำหอมนะครับ แล้วก็ผมก็โดนตกเข้ามาอยู่ในวงการน้ำหอมสักระยะใหญ่ๆแล้วนะครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำห้าน้ำหอมที่ผม ถ่าย ไม่ใช่สิ แนะนำห้าน้ำหอมที่ผมใช้ออกกองออกงานถ่าย ทุกครั้งนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าบริบทของช่างภาพเนี่ยส่วนมากเราจะถ่าย outdoor ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แล้วก็จะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เรา ถ่ายในโรงแรมนะครับ อาจจะมีการจัดสตูดิโอแบบห้องของผมเนี่ย แต่นี่เป็นห้องเล็กๆนะฮะ ก็จะมีการจัด จัดไฟจัด แสงทำฉากนะครับ เพื่อที่จะถ่าย post product นะครับ ก็จะมีบ้างนะครับ เป็นบางโอกาสแต่โอกาสน้อยมาก แต่ส่วนมากนี่ผมจะบอกเลยว่า มันจะเป็นการถ่าย outdoor ซะส่วนใหญ่นะครับผม แล้วก็ผมจะบอกว่าช่องของผมมาความจริงไงไม่ใช่ช่องรีวิวนะทุกคน จริงๆอ่ะผมสร้างมาเพื่อสนองนี้ตัวเองเลยก็คืออืม ต้องการจะ บ่งบอกไลฟ์สไตล์ของผมนะฮะ ก็จะมีที่ผมจะทำจริงๆจังๆเลยก็จะมีเนี่ยรีวิวเนี่ยรีวิวก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผมไปแล้วนะครับ ก็คือผมอยากอยากเอาประสบการณ์มาเล่าอ่ะต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะฮะ แล้วก็จะมีการท่องเที่ยวซึ่งผมชอบมากนะครับ ใครตามผมก็จะรู้อยู่ว่าผมเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวนะครับทุกคนอ่าก็จะมี บล็อกท่องเที่ยวแน่นอนนะครับ แต่ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับตอนนี้ผมกำลังรวบรวม เอา เกี่ยวกับ อุปกรณ์ที่ใช้ในสายท่องเที่ยวอย่างพวกโกปง GoPro เนี่ยที่ติดมอเตอร์ไซค์อะไรประมาณนี้ก็ต้องซื้อกลับคืนมาใช้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำห้าน้ำหอมนะครับทุกคน ตัดเรื่องนั้นไปก่อนนะครับไลฟ์สไตล์ของผมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงน้ำหอมนะใครตาม ไอ จี ก็จะเห็นแบบผมโพสต์ story น้ำหอมประจำนะฮะโอเค เริ่มกันเลยนะครับผม อ่ะโฟกัสเข้าแล้ว ผมขออนุญาตนั่งนะทุกคนจัดไฟเตี้ยลงหน่อยหนึ่งแล้วก็กดมาจากข้างบนนะฮะโอเค เราจะมาแนะนำห้าน้ำหอมที่ผมใช้ออกงานบ่อยๆนะครับทุกคนซึ่งตัวที่ผมใช้อ่ะผมจะบอกเรียงลำดับจาก ชอบน้อยไปจนถึงชอบมากนะความจริงผมมีเป็นตู้อยู่ข้างหลังนี่นะ แต่วันนี้จะมาแนะนำแค่ห้าตัวนะฮะ เอ่ออย่างที่ผมบอกไปว่า มีรุ่นน้องผมคนหนึ่งนะเขาไปเจอผมที่มชนะครับซึ่ง ช่วงนั้นอ่ะผมไปถ่ายงานรับปริญญามชนะทุกคนแล้วก็ เอาน้ำหอมตัวนี้ติดตัวไปด้วยนะซึ่งน้ำหอมตัวนี้ก็คือ Aqua ปุ๊บอ่ะ โอเคโฟกัสแล้วนี่นะฮะน้ำหอมตัวนี้ก็คือ Acqua di Gio นะครับ เห็นไหมอ่าของ ARMANI นะครับตัว Profondo นะทุกคนขวดสีฟ้านะ ซึ่งผมมีขวดสีขาวอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูทั้งสองตัวเลยดีกว่านะครับขออนุญาตแป๊บนะฮะ นี่นะฮะ ปึ๊บ สองตัวนี้นะครับผม พกติดตัวตลอดเวลาไปถ่ายแบบถ้าเรารู้ว่าอากาศร้อนๆนะผมจะพกสองตัวนี้ติดตัวไปตลอดนะฮะ ซึ่ง ขวดที่ผมให้ดูนะมันเป็นขวดอ่าสิบห้า มิลลิลิตร นะครับก็ เป็นขวดพกพานะทุกคนหัวสเปรย์ไม่ค่อยดีมากนะผมจะฉีดให้ดูแต่ผมจะใช้ตัวนี้นะความจริงอ่ะกลิ่นเหมือนกันนะเดี๋ยว ผมจะอธิบายความแตกต่างระหว่างสองตัวนี้ให้ฟังนะครับผมขอใช้ก่อนนะ อ่ะหนึ่งสเปรย์นะครับผม กลิ่นที่เราได้มาเริ่มต้นเลยนะครับโน้ต top นะครับมันจะเป็นกลิ่นความ citrus หน่อยนึงแล้วก็จะมีความ กลิ่น marine marine นะฮะกลิ่น marine ในที่นี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบ สาบทะเลเค็มๆนะครับผม คือ กลิ่นทะเลอ่ะมันไม่ได้เป็นกลิ่นแบบ เค็มเหมือนเกลือนะทุกคนมันจะเป็นกลิ่นแบบ fresh อะสดชื่นน่ะมันกลิ่น aqua เงี้ยเราก็น่าจะเข้าใจกันอยู่นะครับผมน่าจะไม่อธิบายลึกนะแล้วก็ หลังจากที่มัน ผ่าน top ไปสักระยะหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมรอให้มันผ่าน top ไปแล้ว อ่ามันเริ่ม dry down ลงแล้วนะครับ กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ให้ความมัสหน่อยนึงแล้วก็สะอาดสะอาดเหมาะแก่การเอาออกไป ลุยงานกลางแดดมากเพราะว่า มัน sillage แรงมาก sillage คือการทิ้งกลิ่นไว้นะครับทุกคนเออผมจะบอกว่ามีกลิ่นหนึ่งเว้ย ผมไปมอชอนะอันนี้เล่าได้ไหม ก็คือผมไปเจอน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาเดินผ่านมา กลิ่นที่เขาใส่มาแล้วก็ตีหน้าผมอะ sillage ที่เขาทิ้งไว้อะ มันคือกลิ่นของ โน้ตหนังครับโน้ต leather นะฮะซึ่งถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็น อ่า Ombre Leather ของบ้าน Tom Ford นะฮะ ก็จะมีกลิ่นแบบหนังชัดเจนมากคือผู้หญิงใส่แล้วมันมันเอ๊ะอะผมเลยต้องเดินไปถามเลยว่าน้องใส่อะไรนะครับน้องเขาก็บอกว่าเขาใส่ Ombre Leather นะครับของแฟนเขานะครับแต่ว่าเขาใส่แล้วอยู่บนตัวผู้หญิงแล้วมันดูดูเท่แล้วเขาแต่งตัวเท่ด้วยนะเขาใส่แต่งชุดดำเหมือนผมเนี่ยแล้วก็กางเกงยีนขาบานๆหน่อยนะฮะแล้วก็ ใส่ คาดกระเป๋าคาดนะครับเป็นของ โคเอนะครับอ่าก็ดูเท่เลยดูมีสไตล์ดูมี taste มากนะฮะ อ่ะกลับมาที่ Acqua di Gio ของเราก่อนนะครับก็คือสองตัวที่ผมบอกเนี่ยผมใช้บ่อยมากแล้วก็ ใช้ช่วงรับปริญญามชที่ผ่านมานะใครที่อยู่ใกล้ผมก็อาจจะได้กลิ่นของ Acqua di Gio กัน ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมี คลิปที่ผมถ่ายไว้ด้วยว่าวันนั้นนะผม Scent of the Day ในวันที่ไปถ่ายมชอ่ะผมใช้จริงๆนะครับทุกคน มาถ่ายงานรับปริญญามชครับวันจริงวันแรกนะครับวันนี้เอา Acqua Profondo มานะครับทุกคน ตัวนี้เป็นกลิ่นสดชื่นนะครับทุกคนแต่อากาศเนี่ยครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากครับผม แบกมันไปจริงๆนะมันเป็นแค่สิบ สิบห้ามิลลิลิตรเองนะครับก็คือเป็นขวดเล็กๆอ่ะเป็นขวดพกพาแต่หัวสเปรย์ไม่ดีนะขวดเล็กเนี่ยพูดตรงๆเลย อ่า ตัวเนี้ยผมจะให้ เหมาะแก่การออกไปถ่าย ช่วงอากาศที่มันร้อนๆหน่อยนะฮะเพราะว่า มันให้กลิ่นสะอาดเนาะสดชื่นเงี้ยมันเหมาะแก่อากาศแบบร้อนๆเนี่ยอากาศบ้านเราเนี่ยคือบ้านเราไม่เย็นหรอกครับก็อากาศประมาณเนี้ยแล้วมันทิ้ง sillage ได้ค่อนข้างดีแล้วก็ติดทนนานมากนะ performance นะ performance ที่มันติดทนอะทนนานมากประมาณหกชั่วโมงได้อยู่นะฮะ อาจจะเอาไปเติมระหว่างวันสักหนึ่งสเปรย์ก็ได้นะครับถ้าถ้าฉีดตรงเสื้อทุกคนถ้าฉีดตรงเสื้อนะอยู่นานมากแต่ถ้าฉีดตรงผิวอ่ะผมเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะนะฮะถ้าเหงื่อออกเยอะเนี่ยสักประมาณสี่ชั่วโมงก็จะหายแล้ว นะฮะ โอเค ตัวแรกก็แค่นี้นะฮะเราไปเจอตัวที่สองกันต่อนะครับผม ตัวที่สองนะครับทุกคน ผมพูดถึงตัวที่สองตัวที่ผมใช้เอ่อเรียงลำดับลงมานะครับ อ่ะผมให้ตัวนี้นะ นี่ปุ๊บ โอ้เห็นหน้าผมอยู่ ปุ๊บอ่ะ Dolce Gabbana The One นะอ่ะนี่ เห็นชื่อชัดแล้วนะฮะ Dolce Gabbana The One ตัว อี ดี พี นะครับ Eau de Parfum นะครับทุกคน ตัวนี้ นี่เหมาะกับสไตล์ผมวันนี้เลยนะครับ สไตล์เป็นแบบคนถอยๆหน่อยนะ อ่า บอกว่าตัวเองถอยด้วยนะฮะ คนแบบเนี่ย เชิ้ตดำอักษรที่ ไม่ควรจะไปพบผู้ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ กางเกงยีนนะครับ สไตล์เนี่ยหมวกยีนนะครับเป็นหมวกมิกินะฮะ ตัวเนี้ยเหมาะมาก เพราะว่ามันจะมีกลิ่นของใบยาสูบ tobacco นะทุกคน ใบยาสูบเนี่ยมันให้กลิ่นความเท่มากนะผมขอฉีดหนึ่งสเปรย์นะ อือหือ กลิ่นตีเข้ามาเลยนะครับ อือหือ ผมพูดเลยว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นกลิ่นที่ ให้ความ masculine ค่อนข้างสูงมากนะทุกคน อือหือ ผมว่าห้องผมวันนี้ มึนแน่นอนนะฮะ เพราะว่าผมแบบฉีดกระจายกระจายเลย นี่จะเห็นว่าผมใช้ไปนิดนึงนะฮะ อันตัวนี้ผมได้มาใหม่ ผมต้องบอกแบบนี้เลย ผมได้มาประมาณ ไม่ถึงเดือนด้วย ได้มาจากโปร สองเดือนสองนะครับ ตอนนี้มันเป็นวันที่สิบสามนะทุกคน มันก็ไม่นานนะครับ ได้มาประมาณสิบกว่าวันเนี่ยฉีดไปประมาณสองงานได้ ส่วนมากผมจะฉีดไปเจอนางแบบมากกว่านะครับ เพราะว่า คนส่วนมากเขาจะเห็นลุคของผมในสไตล์แบบนี้ บ่อยนะครับ เพราะว่าผมจะแต่งตัวสไตล์เนี่ยบ่อยมากเลย เวลาไป คาเฟ่ไปนั่งร้านกาแฟเนี่ย มันมันสู้กับกลิ่นกาแฟได้ด้วยนะทุกคน คือกลิ่นกาแฟในร้านน่ะมันค่อนข้างแน่นอยู่แล้วใช่ไหมครับเวลาเราไปร้านกาแฟอ่ะแล้วก็แต่กลิ่นเนี้ยเวลาเราเข้าไปอ่ะ โอ้โหกลิ่นเนี้ยมันตีกับกลิ่นกาแฟแล้วมันสู้กลิ่นกาแฟได้มาก เยอะมากเลยปกติเวลาเราดมน้ำหอมมาทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เราจะต้องถือถุงกาแฟแบบนี้ด้วยเพราะ เปลี่ยนกลิ่นนะครับ เนี่ยฮะเราต้องดมกาแฟนิดนึงเพื่อสัมผัสกลิ่นอื่นนะครับทุกคนเวลาเราลองน้ำหอมหลายๆตัวเด้อ นี่เป็นเคล็ดลับนะครับผมก็ไปจำเข้ามาอีกทีนะครับขอโทษด้วยนะครับถ้าผมพูดอะไรผิดไปนะขอโทษด้วยนะครับ <laughs> โอเคเรามาต่อกันที่นี่ครับ The One พูดต่อ The One ต่อกันผมไม่บอกว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นของอ่าใบยาสูบ tobacco ก็จริงนะแต่ว่ามันยังมีความสุขุมนุ่มลึก เอ่อ มีความเท่เท่ที่แบบว่าเหมือนเหมือนผู้ชายใส่ แบบผมเนี่ยเชิ้ตดำเอออาจจะเป็นเชิ้ตดำยืดดำ เอ่อ ถ้าเป็นเชิ้ตดำก็จะเป็นเชิ้ตดำแบบปลดกระดุมหน่อยนะฮะแล้วก็กางเกงก็อาจจะเป็นยีนเดฟหรืออาจจะเป็น คาโก้ก็ได้นะ แล้วก็ให้ลุคที่ดูเซอร์ๆเถื่อนๆหน่อยนึงนะครับแต่ แค่ลุคนะครับอย่าอย่าเป็นคนเถื่อนเด้อทุกคน นี่นะฮะ กลิ่น Dolce Gabbana The One นะครับผมปึ๊บโคตรเท่เลยนะ ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่าเอ้ยลืมบอกก่อนจะไปดูตัวต่อไป กลิ่นเนี้ย ซื้อหาง่ายมากแล้วก็ค่อนข้างจะจำได้มากแล้วก็ผมจะบอกว่าควรมีนะครับกลิ่นเนี้ย มัน สามารถเอาไปใช้ใน everyday use ก็ได้นะทุกคนถ้าคนชอบจริงๆเด้อกลิ่นเนี้ยผมบอกตรงๆเลยเด้อ แต่ อืม แต่เนี่ย Acqua di Gio เนี่ยโอ้โหของจริง นะฮะแต่ตอนเนี้ยแถวๆเนี้ยก็ได้กลิ่น tobacco ชัดเหมือนกันนะฮะใบยาสูบเด้อทุกคนแต่มันกลิ่นนี่หอมนะไม่ใช่เป็นกลิ่นแบบคนสูบยาเส้นข้างๆเราแล้วตีเข้ามานี่ไม่ใช่เด้อ เนี่ยประมาณนี้นะฮะโอเคไปเจอกันตัวที่สามกันเลยดีกว่านะฮะพูดมากน่ารำคาญนะครับผมไป เราก็มาอยู่ที่ตัวที่สามกันแล้วนะทุกคนกลิ่นเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นแบบผู้ชาย เท่ๆอ่อนหวานสาย floral floral นิดนึง floral floral ที่หมายความว่า มีกลิ่นของความ หรูหรา ไปผับไปบาร์แล้วมีกลิ่นเนี่ยติดตัวมานะครับตัวนี้เป็นตัว Rose of noman's land นะเห็นไหม Rose of noman's land ของ Byredo นะครับทุกคน กลิ่นเนี้ยเท่มากเท่มากตรงที่แบบว่ามันจะให้ความ กุหลาบ กุหลาบที่เด่นออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ ด้วยความเป็น Byredo ที่ผมไปดมมาหลายตัวนะทุกคน Byredo เนี่ยจะมีความ ติดเบอร์รี่เบอร์รี่นิดนึงตัวเนี้ยมันจะให้กลิ่น เบอร์รี่ ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็น blackcurrant หรือ องุ่นหรือ เกรปฟรุตอะไรสักอย่างแต่มันเป็นเบอร์รี่เล็กๆผมไม่รู้ว่าในโน้ตมันมีหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เปิดโน้ตด้วย ตอนนี้ผมใช้ sense ล้วนๆเลยนะฮะเดี๋ยวผมขอสักหนึ่งสเปรย์นะทุกคน อืมเข้าหน้าเลย อืม กลิ่นกุหลาบชัดมากทุกคน กุหลาบวิกเตอร์ฮิลที่มันเป็นดอกสีแดงๆเลือดๆหน่อยหนึ่งแล้วก็โยนลงไปในอ่างน้ำที่ เต็มไปด้วยไวน์ไวน์เบอร์รี่ไวน์องุ่นเงี้ยกลิ่นเหมือนกลิ่นเนี้ยตลบอบอวนอยู่ในห้องห้องนั้นนะฮะ กลิ่นเนี้ยมันเท่มากตรงที่แบบว่าเวลาเราไป เจอ นางแบบหรือถ่ายแบบอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วอยู่อยู่ในคอนเซ็ปต์ที่มันดูหอมฟุ้งแบบสบายๆบรรยากาศสบายๆ location สบายๆอย่างเช่น rose garden หรือสวนดอกไม้เนี่ยแต่สวนดอกไม้อะผมจะเอา floral ไปนะครับแต่ตัวนี้จะเป็นกลิ่นกุหลาบนะ น่าจะเป็นแบบโซน rose garden เนี่ยหรือว่าเป็น garden สวนเขียวๆหน่อยที่มีน้ำพุอยู่ตรงกลางให้เราเดินเล่นเนี่ย แบบ feel afternoon tea English Pear ของ Jo Malone นะ feel ประมาณนั้นเลยตัวนี้แต่มันเป็นกลิ่นที่เท่จริงนะฮะเพราะว่าผมจะชอบใช้กลิ่นเนี้ยกับ ชุดที่เป็น ลายกุหลาบนะครับเป็นแจ็คเก็ตกุหลาบนะทุกคน แล้วมันเท่มากเวลาไปเจอนางแบบแล้วเขาทักมาประจำนะ ติดทนมากนะครับทุกคน มันเป็น Eau de Parfum เนาะ อี ดี พี นะฮะ มันก็เลยติดทนหน่อย แต่ความ Byredo เนี่ยมันดูดิ ดูฉลากมันดิก็เหมือนกับเอากระดาษแผ่นอะไรไม่รู้แปะเฉยๆอ่ะ แล้วก็ตัวหนังสือก็ไม่ค่อยชัดอ่ะ เห็นไหม แล้วก็ตอนที่ผมได้มาแรกๆอ่ะ มันเอียดๆอยู่ในหัวเนี่ย แต่ หัวมันเป็นแม่เหล็กนะทุกคนเนี่ย โคตรเท่เลยตัวเนี้ย Rose of noman's land ฮะ เหมาะกับงานทางการนะครับทุกคน ทางการในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะใส่ไปงาน gala dinner ก็ได้นะทุกคน มันให้บรรยากาศหอมฟุ้งมากนะ หอมสะอาดสะอาดสบายสบายกลิ่นกุหลาบเต็มตัวเงี้ย ลุยเลยครับเนี่ย ตัวเนี้ยสมควรมีครับผม ตัวต่อไปนะฮะ ผมมองฝั่งนี้เยอะมากเลย เพราะว่าผมไม่ ไม่มั่นใจใน compose ตัวเองนะฮะ ตัวต่อไปนะฮะทุกคน ตัวนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะ Montblanc Explorer นะฮะทุกคน แต่ตัวนี้จะเป็นขวด หกสิบ มิลลิลิตร นะ ก็มันจะมีขวดร้อยนะที่เป็นขวดใหญ่อะแล้วก็ signature ของ Montblanc อะมันจะอยู่ที่ตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย โลโก้ดาวตรงเนี้ย แล้วก็โลโก้ดาวบนหัวเนี่ย เห็นไหม แล้ว ฝาหนักมากนะทุกคน ฝาตัวเนี้ย กลิ่นตัวเนี้ยมันจะมี ตัวที่เหมือนกันเยอะมาก เราจะบอกว่าไงดี ตัวนี้ไปเหมือนกับกลิ่นของ Creed Aventus ที่ผมเคยรีวิวใน story ไอ จี ที่แบบว่าผมเจอขวดปลอมมาแต่ความจริงอะผมไปดมกลิ่น Creed ขวดจริงมาแล้วนะทุกคน แต่ตัวนี้ไม่ใช่ขวดปลอมนะตัวนี้ซื้อจาก อ่า Eve and Boy นะครับ ตอนนั้นนี่ราคาประมาณ สองพัน กว่าเกือบ สามพัน มั้งเจ้าตัวเนี้ย แต่ถ้าเป็นขวด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะประมาณเกือบ สี่พัน นะฮะ เดี๋ยวผมขอฉีดสักสเปรย์นะฮะ อ่ะ อือหือ กลิ่นที่ออกมาก่อนนะทุกคนผมจะต้องบอกว่ากลิ่นนะมันเหมือนกับ Creed Aventus ที่โน้ต top แรกที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นของ อ่า แอปเปิลเอ้ยไม่ใช่แอปเปิลเป็นกลิ่นของสับปะรดนะครับ pineapple นะครับ แล้วก็ มีกลิ่น smoke smoke นิดหนึ่งนะครับของหมายถึงของ Creed นะแต่ว่าของ montblanc อ่ะจะให้กลิ่นความซ่าที่มากกว่าทุกคน ความซ่าในที่นี้ก็คือ เหมือนเราเอาเกรปฟรุต กับสับปะรดเนี่ย โยนลงใน อ่างโซดานะครับ น้ำโซดาพูดอย่างนี้ดีกว่าน้ำโซดาที่ใส่เกรปฟรุตและก็ใส่สับปะรดลงไปนะมันก็จะให้กลิ่น fruity ขึ้นมาก่อนเลยนะทุกคนพอ fruity ปุ๊บแล้วก็จะมีความซ่าๆนัวๆแล้วมันจะให้กลิ่นแบบเนี้ย ไปจนถึง middle แล้วก็ไปถึง base note ด้วยนะ แต่ตอนนี้กลิ่น rose ตีหน้าผมมากนะครับกลิ่น Rose of noman's land <laughs> โอเค แต่ตอนนี้ ผมจะบอกว่ามันเป็น everyday use ของผมเลยนะ เพราะตัวตัวเนี้ยพกก็ง่ายด้วย แล้วก็ เป็นกลิ่นที่เข้าถึงคนได้ง่ายนะ อย่างเช่นตัวนี้ผมเอาไป ถ่ายที่กาดหลวง เป็นการถ่ายกลางคืนนะครับ แล้วก็ เดินขาเดินผ่านร้านพ่อค้าแม่ค้าก็ถูกชมด้วยนะครับว่า เอ้ย หนูใช้กลิ่นอะไร น้องใช้กลิ่นอะไรเงี้ย แล้วก็ถูกชมโดยบัณฑิตด้วยนะครับว่ากลิ่นพี่เท่มากนะ มันเป็นกลิ่นที่เท่จริงๆนะทุกคน รุ่นน้องผมหลายคนเขาก็ใช้ตัวนี้นะ แล้ว ผมก็ซื้อมาจริงๆนะ เพราะว่า ตอนแรกอะผมก็คิดว่า เอ๊ะหรือว่าเราจะไปคิดดีไหมแต่ตัวนี้มันถูกกว่านะครับ พูดตรงๆเลยเนี่ย แล้วก็ ตอนที่ได้กลิ่นครั้งแรกก็โดนตกมาเต็มๆเลยนะฮะ แล้วก็กลายเป็น อ่า everyday use ของผม มาระยะหนึ่งนะครับช่วงที่ผ่านมานะครับ แต่ตอนเนี้ยผมมี everyday use คือไอตัว อ่า DG The One เมื่อกี้นะฮะ ก็เปลี่ยนกลิ่นไปเรื่อยๆนะทุกคน แต่ตัวนี้เท่จริง เหมาะกับทุกโอกาสเลยนะครับผมให้แบบทุกโอกาสเลยจริงๆนะเนี่ย montblanc explorer นะ โอเค ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับผม โอเค มาถึงน้ำหอมสุดที่รักของผมแล้วนะครับ น้ำหอมตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ยิกแซงลอลองนะครับ Y Parfum นะ ตัวนี้เป็น Extract นะครับ ก็คือมีความเข้มข้นสูงมากนะ ตัวนี้จะให้กลิ่น ฉีดเลยแล้วกันนะ ขออนุญาตนะครับผมอขอตรงนี้นะ นี่ดีกว่า โอ้โห หัวสเปรย์ก็ดีมากนะครับ อวยเกินนะ นี่นี่นะ โอ้โหกลิ่นที่ตีขึ้นมานี่ ชนะทุกกลิ่นจริงนะฮะ สมกับเป็นยิกแซงนะ ยิกแซงนี่กลิ่นแรงมากนะทุกคน ตัวที่ผมได้กลิ่นครั้งแรกเลยที่ผมชอบนะฮะ ก็คือ ginger มันจะมีกลิ่นขิงอ่อนๆ แล้วจะมีความหวานนวลนัวมากเลย ผมไม่รู้ว่าโน้ตมันคืออะไรมาก แต่ว่า ผมเคยไปเจอไอ้ตัวขวดใสๆกว่านี้แต่มันเป็นทรงนี้นะ น่าจะเป็นตัว EDT นะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะให้ความหวานที่หวานละมุนมาก แต่ทุกคนน่ะเขาชอบตัวนั้น แต่ผมกลับไม่ชอบว่ะ ผมกลับชอบตัวนี้มากกว่าครับ ตัวนี้นี่ให้ความ มี ginger นะครับ ที่ผมบอกว่ามันมี top มาเป็นขิงหน่อยๆนะ แล้วก็จะมี ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น green apple นะครับทุกคน sandalwood หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็มีลาเวนเดอร์ที่เป็นโน้ตกลางนะ แล้วสุดท้ายนี่น่าจะเป็นพวก amber อะไรประมาณนี้นะ ambergris หรือเปล่านะ แต่ว่ามันให้ความติดทนนานมาก performance เนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่ายิกแซงเนี่ยเป็น แบรนด์ที่ทำน้ำหอมออกมาได้ค่อนข้างติดทนมากนะทุกคน แม้แต่ตัว EDT ของมันก็ติดทนนะตอนนี้กลิ่นกลิ่นแรงมากทุกคน โอ้โห ตัวนี้นี่ ลูกรักจริง เนี่ยผมน่าจะใช้ไปได้สักประมาณประมาณนี้แล้วนะครับ มันอยู่กับผมมาประมาณหกเดือนนะ แล้วมันมี ความคิดช่วงหนึ่งเนี่ยมันมันเป็นลูกรักนะทุกคน พอมันเป็นลูกรักแล้วผมไม่ค่อยอยากจะใช้มันเท่าไหร่อ่ะแต่ความจริงนี่คือตัวเนี้ย ฉีดสองสเปรย์แล้วไปออกงานกลางคืนนี่ the best มากเลยนะครับทุกคน ที่ผมบอกว่ามันเหมาะกับการออกงานกลางคืนเพราะว่ามันเหมาะกับลุคใส่สูทดำ หรือว่าใส่ เชิ้ตขาวแล้วก็ ใส่เสื้อกั๊กข้างนอกหน่อยหนึ่งในกั๊กสูทนะครับแล้วก็ ออกไปงานถ่าย wedding กลางคืนไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ไปเจอ เพื่อนเจ้าสาวเนี่ยเพื่อน ปกตินะครับผมเป็นคนต้อเพื่อนเจ้าสาวนะทุกคน <laughs> นะครับไปเจอเพื่อนเจ้าสาวไปเจอ ญาติญาติไปเจอ น้องเจ้าสาวน้องเจ้าบ่าวเงี้ยกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ดูสุขุมมากแล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงกับคนได้ง่ายมากแล้วก็ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือซียาดมันสุดยอดมากเลยครับมันมีการทิ้งกลิ่นที่อยู่ในระยะประมาณเมตรสองเมตรนี่นะไม่ได้กระจายตุ้มตามเหมือนเจ้าตัว อี ดี ที นะทุกคนตัว อี ดี ที นี่กระจายแรงมากแล้วมีความหวานนัวมากนะครับแต่ตัวนี้ความหวานลดลงนะ แต่ให้ความเข้มแล้วก็ มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นดูสุขุมมากขึ้นเหมาะแก่การเอาไปถ่ายในงานทางการหรือว่า วันไหนคืนไหนเราอยากจะไปจิบเบียร์ครับหรือว่าไปนั่งแบบชิลๆกับ นางแบบ เพื่อนนางแบบน้องบัณฑิตหรือว่า เพื่อน ในวงการของเรานะซึ่งเพื่อนในวงการของผมเนี่ย เล่นน้ำหอมกี่คนนะครับ แต่นางแบบอะใช้ทุกคนนะครับทุกคน ตัวนี้มันก็เลยกลายเป็นน้ำหอมสุดที่รักของผมจริงๆเลยนะไม่รู้จะอวยยังไงแล้วนะครับผมต้องไปลอง สัมผัสมันดูนะครับ โอเคก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรีวิวน้ำหอมห้าตัวที่ผมใช้นะครับสไตล์ช่างภาพอย่างเราเรานะครับผมตอนนี้มึนมากเลยกลิ่นน้ำหอมตีกัน เต็มห้องเลยเนี่ยโคตรมึนเลย เนี่ยมีห้าห้าตัวเนี่ย อ่าตัว ARMANI Giorgio ARMANI สองตัวเนี่ยผมนับรวมเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นโน้ตคล้ายๆกันนะครับ โอเควันนี้ก็พอเพียงแค่นี้แล้วนะครับเพื่อนๆใช้น้ำหอมตัวไหนบ้างนะครับผมอยากจะรู้นะเพื่อนๆช่างภาพนางแบบเนี่ยที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณใช้น้ำหอมอะไรกันบ้างนะมาแชร์ประสบการณ์การใช้น้ำหอมแล้วก็การออกไปทริปของคุณ ว่าเฮ้ยมีคนทักคุณไหมแล้วก็ ญาติญาติเขารู้สึกยังไงบ้างเมื่อเจอกลิ่นนี้ที่คุณใช้ไปนะครับถ้ามีประสบการณ์อะไรก็มาเล่าให้กันฟังนะครับผมเป็นสายน้ำหอมหอมฟุ้งนะครับทุกคน <laughs> เป็นช่างภาพสายนี้นะดูรู้สึกว่าเรามีมิติในการทำภาพมากขึ้นมีมิติในการดึง mood and tone ในการออกไปถ่าย มี Passion บางอย่างนะครับ ที่อยากจะออกไปถ่ายแล้วเห็น Final Image เลยนะครับ เพราะว่ากลิ่นก็เป็นตัวช่วยในการเสริมบุคลิกของเรา แล้วก็ เสริม mood ของเราให้ไปถึง ให้ไปเห็น Final Image เราก็สามารถสร้างงานออกมาได้ตรงตามใจที่เราต้องการนะครับผม พูดก็มาเยอะแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะวันนี้ผม Toy Kitsada ขอตัวลากันไปก่อนนะครับทุกคน วันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย